เด็กน้อยหัดออกนอกประเทศ โอ้โห บอกว่าวันนี้คนเยอะมาก โคตรเยอะ เด็กน้อยหัดออกนอกประเทศ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เนี่ย เด็กน้อยแต่หน้าไม่น้อยนะ ไม่ใช่กู
ดีละ
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเนาะ สวยมากเลย
ถ่ายไหน ถ่ายนู้นหรือถ่ายตรงนี้
ตรงนู้น ดีมากเลย เหมือนพาเด็กน้อยไปเที่ยว พาเด็กน้อยไปเที่ยว โค้งแล้วก็ตีขึ้น คนสวย เสียงดัง อร่อยไหม ได้ รสชาติก็จะเป็นกลางๆ ทำไมมันคือเหมือนฝนจะตก เมฆมืดมากเลยคุณ
ท่านผู้โดยสารคะ การบินไทย
ฉันจะต้องไปปาตะไคร้
ท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัย กรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อย และสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับ เมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ โปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจตกลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้ กรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านก่อนลงจากเครื่อง การบินไทย สายการบินสมาชิก Star Alliance กัปตันพัชราและลูกเรือทุกคน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีก
020 55 55
33
33
5489
54 9 02055335049 เบอร์แท็กซี่เนาะ ไปเปิด
ເອົ້າ ບໍ່ເຕີມເງິນບໍ?
บอกว่าเติม ไม่มีเงิน เขาสมัครเต็มเน็ตให้ฉัน โชเฟอร์ขับรถมาส่งเราที่สถานีรถไฟจากสนามบินนะมานี่ นี่ ป้าป้ารวย ขอบคุณครับ ขอบใจหลายๆ ครับผม
เอาลูกชายมาด้วยนะ
<laughs> ตอนเนี้ยเราก็มาถึงสถานีรถไฟเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยนะ หลังจากที่ โอ้โห นั่งเครื่องมา 1 ชั่วโมงกว่าๆ แล้วก็นั่งรถตู้กับพี่โชเฟอร์เมื่อกี้จากสนามบินมาสถานีรถไฟนะฮะ เที่ยวเวลาของเราอะประมาณบ่าย 3:55 นะครับ เพราะเราจองผ่านออนไลน์ไว้ เดี๋ยวติ๊กอาจจะแปะรูปไว้ให้ว่าจองยังไง จองผ่านที่ไหน วันนี้ทัวร์จีนเยอะมากเลยอะ เข้าทางไหนอะ โอเค มาครั้งแรกพี่น้อง การมาครั้งแรกเนาะ <laughs> โอ๊ย ไป สถานีใหญ่นะ แล้วก็ตั๋ว โอเค เดี๋ยวเอาตั๋วให้เจ้าหน้าที่แป๊บหนึ่งนะครับ ในระหว่างนี้ก็ <laughs> สแกนกระเป๋าก่อน เหมือนในสนามบิน เหมือนเป็นระบบเซฟตี้ความปลอดภัยของเขาอะ เอาอีเน็ตเข้าไปด้วย เอาไปเลย ใช่ ฉันรักเขา ฉันรักเขา อ่ะ อีเน็ตไปไหนล่ะ ตอนนี้ก็ตรวจกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สแกนเหมือนอยู่ในสนามบินเลยนะ แล้วมันอยู่ไหนนะ เราได้คันที่ 2 นะ คันที่ 2 อยู่นู่น อันนี้คันที่ 4 3 2 อยู่นู่น อยากจะบอกว่าคนเยอะมากเลยนะทุกคน ดูสิ เยอะมากอะ ระหว่าง โอ้โห รถไฟก็จอดรอประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะ ปลายทางอยู่หลวงพระบาง แต่ติ๊กอะไปลงอยู่วังเวียง อ่ะ คันนี้แหละ คันนี้แหละ คันนี้ใช่ เข้าไปเลย ไม่ เข้าไปเลย ตอนนี้ก็เข้าไปข้างในละ ก็ต้องหาที่นั่ง ตอนนี้เข้ามาข้างใน ภายในรถแล้ว ที่นั่งเยอะมากเลยอะ คนเยอะมากเลยอะ ได้เรื่องอะไรนะ 2B 2E 2 น่าจะอยู่ฝั่งนู้น เออ ไป ไปเลย โห จะบอกว่าวันนี้คนเยอะมาก โคตรเยอะอะ ปวดหัว เหมือนแบบคนเขาแบบเหมือนไม่เคยใช้รถไฟอะ ไม่รู้อะ เพราะคนมันเยอะจริงนะ
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ ຂອງບໍລິສັດທາງລົດໄຟລາວຈີນຈຳກັດ ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ.
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในตัวขบวนรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รถไฟความเร็วสูงจากของประเทศจีน ปลายทางหลวงพระบาง สิ้นสุดที่หลวงพระบางนะสายเนี้ย แต่ว่าตัวติ๊กอะไปลงที่วังเวียง อยากรู้เหมือนกันว่าความเร็วอะมันจะสูงขนาดไหน ต้องรอดูว่ามันจะสูงแค่ไหนนะ
ຕະຫຼອດໄລຍະການເດີນທາງ
ในระหว่างที่อยู่ในขบวนอะ ก็เจ้าหน้าที่ก็อธิบายขั้นตอนนู่นขั้นตอนนี่นะ พอที่จะฟังได้
ຫ້າມນຳເຄື່ອງອັນຕະລາຍ
พอที่จะฟังได้อยู่
ກະລຸນາປະຕິບັດຕາມລະບຽບການນຳໃຊ້ລົດໄຟ, ນັ່ງລົດໄຟດ້ວຍຄວາມສຸພາບ.
แต่ว่ารถไฟที่นี่ออกตรงนะ ตอนนี้บ่าย 3:50 เขาเรียกคนเข้าขบวนตั้งแต่บ่าย 3:20 เหมือนกับว่าคนมันเยอะแล้วมันต่อคิวยาว ยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูว่ารถไฟออกตัวเนี่ยจะเร็วขนาดไหน อ๋อ เรานั่งถอยหลัง เรานั่งถอยหลัง
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ, ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ, ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ.
ได้นั่ง
ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານ
ย้อนศรกับที่รถไฟเดินทาง นั่งย้อนอะ นั่งย้อน ถ้าใครเมารถ เมาเรือ เมาอะไรเงี้ย ก็คือแบบอ้วกแน่ๆ
ໂດຍໃຫ້ຮັກສາໄວ້ໃກ້ກັບຕົວທ່ານ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຕົກໃສ່ຄົນອື່ນ ແລະ ຮັບບາດເຈັບ. ສ່ວນກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ຂອງທ່ານ ໃຫ້ວາງໄວ້ຈຸດວາງກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ທີ່ທາງລົດໄຟກຳນົດ.
คนที่จะเมา
ສະຖານີຕໍ່ໄປ
คนที่จะเมารถไฟ
ແມ່ນສະຖານີໂພນໂຮງ.
女士们、先生们，刚上车的旅客，
โอ้โห
请按车票对
เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่นะ ของลาว แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มาใช้บริการ ตอนนี้ก็คือได้ออกจากสถานีเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นสถานีต้นทาง ก็คาดว่าอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ก็น่าจะถึงสถานีที่เราจะลง เพราะว่าติ๊กอะไปลงที่วังเวียง จะใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมง 15 นาที อาจจะถึงก่อนก็ได้ ไปถึงประมาณ 5 โมงนิดๆ ในระหว่างทางก็จะเป็นหมู่บ้าน
To avoid the dropping and hurting others. We are now arriving
ในระหว่างทางก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวบ้านที่อยู่รอบข้าง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ความเร็วมากสักเท่าไหร่ อยู่ในช่วงสโลว์ แต่ต้องรอดูว่ารถไฟความเร็วเนี่ยจะใช้ความเร็วได้แค่ไหน ซึ่งจะใช้ความรู้สึกเอามาเปรียบเทียบกับรถไฟที่ไทย อุ๊ย เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้จะเป็นเสียงประกาศตามสายของทางรถไฟนะ ที่ว่าเขาประกาศว่าห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็ห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในขบวนรถ ถ้าใครฝ่าฝืนก็จะโดนปรับ อันนี้เข้าใจ อันนี้เข้าใจ ในรถอะ มันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว มันห้ามอยู่แล้วสองอย่าง ทั้งบุหรี่แล้วก็แอลกอฮอล์ มันเป็นกฎหมายสากลแล้วที่ห้าม ตอนนี้รถไฟกำลังจะเพิ่มความเร็วแล้ว เริ่มแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
ສະບາຍດີ ອັນນີ້ແມ່ນກະເປົາຜູ້ໂດຍສານ ຈະລົບກວນຍ້າຍກະເປົາ.
ตอนเนี้ยจะบอกว่าเริ่มละ เริ่มเหมือนจะเมาอะ เหมือนจะเมามากเลยอะ เนี่ย คนเนี้ยเริ่มแล้วเนี่ย เริ่ม เริ่ม ผมแบบชอบนะ ชอบนะ ตอนเนี้ยความเร็วเริ่มแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว เท่าที่รู้สึกนะว่า ถือว่าดีนะ เป็นการคมนาคมของเขาอะ เขาเรียกว่าอะไร ยกระดับการคมนาคม เพราะในโอกาสหน้าจะมีการขนส่งสินค้าหรือว่าทำอย่างอื่นนอกเหนือจากนั้นเนี่ย มันดีนะ แบบมีการคมนาคมขนส่งแบบเนี้ย แบบว่าควบคุมไปทางเอเชีย อย่างรถไฟเราเนี่ยก็ถือว่าโอเคสำหรับติ๊ก โอ้ย เสียงเลย ค่อยๆ เดิน อ๋อ นี่ไงถ้ำที่เคยดู อ๋อ ก็คือเดิน ห้ามเดินกลับ อันนี้เขาถือแม่นบ่ลุง เขาถือ อ๋อ มาถึงนี้เราต้องตั้งจิตอธิษฐาน บรรยากาศสงบมากเลยนะทุกคน คือแบบอลังการอะ Amazing มาก